โธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าเอามือลูบบทไปด้วย ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งระลึกไปเรื่อยๆคุณโยม ไม่ใช่ธรรมดานะมีโยมบางคนเนี่ยชอบด่าสามีโยมบางคนชอบว่าให้ภรรยา ระลึกชื่อนี้อยู่เรื่อยอยู่เรื่อยอยู่เรื่อยคุณโยมเจ็ดวันเจ็ดคืน ว่าให้ภรรยาตัวเองไม่ออกว่าให้สามีตัวเองไม่ออก เพราะไอ้ที่มันออกมาเนี่ย จะว่าให้สามีมันก็เป็นพุทโธเมนาโถทันทีเลย เออมันอยู่ในใจเลยแล้วก็จะว่าให้ภรรยาก็เป็นธัมโมเมนาโถคือมันจะออกไปแบบนี้คุณโยม เลยกลายเป็นว่าคุณโยมเนี่ย จะมีชื่อของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ร่ำไปในขณะที่โยมดำเนินชีวิต อันนี้พอคุณโยมทำเสร็จแล้วระลึกได้แล้วเนี่ย โยมก็ไปสอนลูกหลานเรา ถ้าลูกหลานคุณโยมสั้น เรียนไม่เก่ง เป็นโรคต่างๆคุณโยม ยาตัวนี้ยาเม็ดแรกตัวนี้ยาชื่อของพระพุทธธรรมพระสงฆ์เนี่ย บำรุงจิตใจดีนักแหละ มีเด็กโรงเรียนทุกวันนี้คุณโยมที่เป็นโรคสมาธิสั้นที่เขาอะไรเนี่ยเกิดโรคต่างๆเขาใช้ หลักการนี้เอาไปรำลึกกันหายจากโรคสมาธิสั้นก็มีและมีโรงเรียนหลายโรงเรียนนำยาเม็ดนี้เนี่ยเข้าไปสู่โรงเรียนเพื่อจะฝึกเด็กมีครูหลายโรงเรียนแล้วแล้วก็พอหลายโรงเรียนคุณโยม อาตมามาพูดเนี่ยไม่ได้ว่าเราพูดเลื่อนลอย มันมีการประเมินมันมีการนำไปใช้ในองค์กรโรงเรียนองค์กรต่างๆไม่แม้แม้แต่ทัณฑสถานเนี่ย ที่อยู่ในคุกเนี่ยที่คนที่จำคุกเนี่ยเราก็เอานำไปใช้เพื่อจะบำบัด ด้วยหลักการเอาชื่อของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณโยมเอาไปหล่อเลี้ยง ที่อาตมาได้พูดมาเนี่ยอยากให้คุณโยมได้ ขบคิดว่า <laughs> กับนี้ไม่ได้อะไรเลยนะ เพราะฉะนั้นอันนี้หล่อเลี้ยงไว้ นั่งเครื่องมาก็พุทโธเมนาโถนี่ท่องตามบทไว้ธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถคุณโยมหล่อเลี้ยงไว้มันก็บำรุงจิตใจอาตมาไม่ได้ทำให้อาตมานี่เป็นคนที่สิ้นกิเลสนะคุณโยม เราไม่ต้องการสิ้นกิเลส อย่างน้อยๆชีวิตของญาติโยมทั้งหลายที่อยู่ที่นี้และอาตมาเกิดมาเนี่ยได้พบพระพุทธศาสนาอย่างน้อยๆก็ขอให้หัวใจของเราเนี่ยได้ผูกมัดกับคุณของพระพุทธธรรมพระสงฆ์นี่ก่อนตายสักครั้งหนึ่ง นั่นหมายความว่า โยมป่วยหนักแค่ไหนเนี่ยใจโยมก็ยังผูกอยู่กับชื่อของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เอาไว้เรียกชื่อมันเอาไว้ดีกว่าจะป่วยแล้วก็เรียกชื่อคนอื่นมา ห่วงโน่นห่วงนี่คุณโยมนึกออกไหม เวลาเราป่วยมากๆเข้าเนี่ยที่พึ่งในใจเราจริงๆก็คือหาคนที่มีบุญคุณเราไว้ก่อนหรือเรียกชื่อของพระพุทธหรือสิ่งดีงามเอาไว้ แต่อาตมาถามหลายคนแล้วบางคนนึกไม่ทัน ไม่ได้ฝึกไว้ วันนี้ญาติโยมชีวิตที่เหลือญาติโยมในที่นี้ จะเหลือ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ปี เจ็ดสิบ ปีนั่งอยู่นี้จะบางคนอาจจะร้อยปีก็ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีก็ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีก็ได้อาตมาก็ไม่ทราบ แต่ชีวิตที่เหลือของญาติโยมเนี่ยเราลองเอาจิตใจชีวิตเราความคิดเราที่มันคิดฟุ้งซ่านไปโน่นไปนี่คิดอยากโน่นอยากนี่เนี่ย เอามาคิดเรื่องของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่ให้มันหล่อเลี้ยงจิตใจเราบ้าง ตั้งแต่ตื่นนอนมาโยม แต่ปัจจุบันนี้คุณโยมตื่นนอนมาเอาอะไรหล่อเลี้ยงเอ่ย คุณโยม เราตื่นนอนมาเนี่ยเราอันดับแรกไม่ใช่พระพุทธหล่อเลี้ยงเรานะ ซัมซุง มีหนำซ้ำตื่นมาทุกคนต้องจะจับโทรศัพท์หล่อเลี้ยงก่อน เพราะว่าเราอยู่ในโลกนี้แน่นอนว่าเราต้องมีเรื่องพวกนี้หล่อเลี้ยงถามว่าดีไหม ดีคุณโยมไม่ได้บอกว่าไม่ดี แต่มันจะเหนื่อยใจ เหนื่อยใจคุณโยม ก่อนนอนเราก็เอาเราเอาพวกนี้หล่อเลี้ยงเราเอาอะไร เรื่องไม่ดีของผู้โน้นผู้นี้บ้างเสพข่าว ก่อนนอนเราก็เสพข่าวแล้ว ยิ่งละคร นางเอกพระเอกมาไม่ถูกใจหน่อยแล้วยิ่งเอาแล้ว อ่า เริ่มจะไปกับเขาแล้ว ใช่ไหมตื่นนอนมาแล้วก็ไปเสพข่าวรอบโลก นั่นหมายความว่าคุณโยมทั้งหลาย ชีวิตที่เกิดมาเราหกสิบปี นั่งอยู่ตรงนี้ห้าสิบขึ้นทั้งนั้น เราเอาคนอื่นมาเป็นเป้าหมายในใจเรา เราไม่ได้เอาจิตใจตัวเราที่มีที่พึ่งภายในออกมาพึ่งใจเราได้ นั่นน่ะอาตมากำลังสื่อแบบนี้ และสิ่งที่พูดเนี่ยอาตมาเคยเป็น เคยยาเม็ดนี้ ใครที่มีหน้าไม่แจ่มใส ใครที่มีประเภทว่าอยากจะหน้าใสติ้งเลยนี่ไม่ต้องทาน ยาอันนี้บำรุงได้ คุณโยมมองอาตมาที่เนี่ย สมัยก่อนนี่หน้าเหี่ยวหน้าย่นเดี๋ยวนี้นี่ใสติ้งเลยนะ ใสติ้ง มันบำรุงได้ บำรุงยังไง มันเกิดปีติคุณโยม มันเกิดปีติหล่อเลี้ยงตลอด แต่ก่อนนี่ลูกศิษย์ที่ตามอาตมา เขาไม่เห็นหรอกหน้าใสอย่างนี้หน้ายิ้มอย่างนี้หน้าโหด เป็นหน้าโหด แต่ทุกวันนี้ต้องยิ้มแย้มแจ่มใส ต้องมีความสุขใจไว้ก่อน เห็นไหม มันก็บำรุงใจ บำรุงใจ ถ้าใจดีมันก็กายดี กายดีก็วาจาดี เราก็เอาดีไปต่อดี แต่ถ้าใจเราไม่ดีคุณโยม มันไม่ดีปุ๊บกายมันก็ไม่ดี พอกายไม่ดี พูดอะไรมันก็ไม่ดีหรอก นึกออกไหมคุณโยม มันก็คิดเอาไปเห็นโน่นนะคุณโยมใจที เห็นข่าวของพระไม่ดี เป็นเรื่องธรรมดา ใจดีอะ ใช่ไหมเห็นคนโน้นเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้อืมเป็นธรรมดาใจดีไง แต่ถ้าใจไม่ดีเอาแล้วไปเดือดร้อนกับเขาหมดเลย เขาจะเป็นอะไรก็ไปเดือดร้อนกับเขาหมด ทั้งๆที่ตัวเองจะตายก่อนเขาแล้วจะตายตัวเองกับหมุนมัวแล้วเนี่ยคุณโยม เราจะได้ทราบว่าโอ้นี่เหรอพระพุทธศาสนาของเรา ไม่แค่ว่าการใส่บาตรทำบุญเท่านั้น แต่ยังเป็นยาที่ไปแก้ภายในได้ด้วย นะ ภาษาพระเขาเลยบอกว่า ถ้าจะแก้ภายในให้รู้จักภาวนา คำว่าภาวนาก็คือนำไปแก้ไขจิตใจตัวเอง ผิดก็แก้ไขไม่ดีก็แก้ไขแก้ไขด้วยหลักของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์โยมดีนะถ้าเรากำกับไม่ดีไม่ได้สอนอะไรที่อยู่ในใจเขาไว้เขายิ่งจะเสพติดไอ้พวกนี้ทั้งหมด เขาเกิดมาพร้อมกับสิ่งเหล่านี้เขาจะเสพติดสิ่งเหล่านี้มากกว่าเสพติดคำสอนของพ่อแม่ปู่ย่าตายาย เขาจะฟังไอ้สิ่งที่อยู่ในโลกสี่เหลี่ยมอันนี้มากกว่าฟังสิ่งที่พระพูดพ่อแม่บิดามารดาพูด แต่นั่นไม่ได้เป็นอะไรที่เราต้องคิดมากเรารู้ว่าเป็นแบบนี้แต่เราจะแก้เขาแบบไหน นี่แหละโยมเลยเกิดชุดธรรมทายทาน กลับธรรมอารามขึ้นเอาเรื่องของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์โยมอานุภาพตรงนี้ แก้ได้จริงๆแก้ได้กับเด็กแล้วก็เด็กทุกวันนี้ เขาเสพติดเร็วบางคนท่องรำลึกไปสามหมื่นรอบต่อวัน คุณโยมสามหมื่นรอบต่อวัน อาตมาเนี่ยสูงสุดคือเอาง่ายๆเลยหนึ่งนาทีเนี่ย หนึ่ง